ตอนนี้เป็นเวลา 7 นาฬิกา ตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่ลำน้ำปาวนะคะ นี่คือการไลฟ์สดครั้งแรกนะคะทุกคน เป็นการฝึกไลฟ์สดนะคะ อาจจะประหม่านิดนึงเพราะว่าไม่เคยไลฟ์สด อันนี้คือครั้งแรกนะคะ พามาไลฟ์สดอยู่ตรงน้ำปาวนะคะ มาดูพระอาทิตย์ขึ้น อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 15 องศานะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 27 ธันวาคม 2568 นะคะ เป็นการฝึกไลฟ์สดครั้งแรกนะคะ แล้วก็พาทุกคนมาดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ลำน้ำปาวนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนเข้ามาหรือเปล่า เราต้องกดตรงไหนเนี่ย เราต้องดูตรงไหนไม่รู้นะ <laughs> พาทุกคนมาดูลำ นี่คือสะพานข้ามลำน้ำปาวนะคะ กำลังก่อสร้าง ก็มาดูรถ รถก็ไม่เยอะเท่าไหร่ นี่พระอาทิตย์ขึ้น มาเดินดูวิว อันนี้คือการฝึกไลฟ์สดครั้งแรกนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาดูหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ แต่ก็ลอง <laughs> ฝึกดูนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามาเลยสักคน แต่ไม่เป็นไรนะคะ ไม่มีใครเข้ามาดูเดี๋ยวเราถ่ายวิวเก็บไว้ก็ได้ วิวลำน้ำปาวนะ พระอาทิตย์ขึ้นที่ลำน้ำปาวนะคะทุกคน สวยมาก ตรงนี้ฝั่งนู้นนะคะ ข้างหน้ามันจะมีบัวแดง ดงบัวแดงอยู่นะ สวยเหมือนกัน แต่ว่าเราอยู่ฝั่งนี้ มันอยู่ไกลนะคะ แล้วก็แสงพระอาทิตย์มันบัง แสงพระอาทิตย์มันบัง เราไม่เห็นดอกบัว แต่เราจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้น แต่เราจะเห็นวิวพระอาทิตย์ขึ้นสวยมาก ให้หมุนอุปกรณ์กลับยังไง สวยไหม พระอาทิตย์ขึ้นสวยมากเลย วันนี้ตอนนี้เราไลฟ์สดอยู่นะคะ เป็นการฝึกไลฟ์สดครั้งแรกนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับท่านผู้ชมคนแรกของเรานะคะ ก็ไม่รู้ <laughs> สี่ท่านแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดู ตอนนี้คือฝึกไลฟ์สดนะคะ เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกนะคะ ตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่ลำน้ำปาวนะคะ ตรงสะพาน ตรงนี้ก็คือสะพานนะคะ รถก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่เลย ตอนนี้ยังไม่มีใครเดินทางกลับมาก็รถก็มีประมาณนี้แหละ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 15 องศาค่ะ หนาว หนาวมาก นั่งรถมาขับไปจักรยานไฟฟ้ามาหนาวมาก แต่ก็มาลองดูนะคะ เป็นการฝึกไลฟ์สดครั้งแรกนะคะ อาจจะพูดผิดพูดถูกนะคะ ก็พูดไปเรื่อยๆ พูดไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไม่รู้ว่าไลฟ์สดเขาต้องพูดยังไงนะ แต่ก็จะพูดไปเรื่อยๆ พาทุกคนดูพระอาทิตย์ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ สวยไหมคะทุกคน ตรงนี้คือลำน้ำปาวนะคะ ตรงนี้อยู่หลังโรงเรียนน้ำตาลอนุสรณ์นะคะ มุมนี้เป็นมุมโค้งตรงนี้ ตรงนี้คือโรงเรียนน้ำตาลอนุสรณ์ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะทุกคน ก็ฝึกไลฟ์สดครั้งแรกนะคะ ก็ยังประหม่าอยู่ ยังไม่รู้วิธีอยู่นะคะ ก็เขาดูคอมเมนต์ดูอะไรกันที่ไหนก็ยังไม่รู้เลย ไม่รู้ว่าต้องกดตรงไหน แต่ว่าดูพระอาทิตย์ขึ้นไปก่อน ทิ้งกันไปแล้ว <laughs> ทิ้งกันไปแล้วนะ <laughs> ไม่มีใครอยู่กับเราเลยเหรอ คอมเมนต์กันตรงไหนเขาดูคอมเมนต์กันตรงไหนก็ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวพาดูวิวสวยๆนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่มีใครอยู่กับเรา เดี๋ยวจะไปแล้วนะ ถ้าไม่มีใครอยู่ด้วยอะ ไม่มีใครบอกวิธีไลฟ์สด อยากจะลองไลฟ์สดดูสักครั้ง นี่คือครั้งแรกนะคะ ก็ผิดถูกก็ให้อภัยกันด้วยนะคะ ก็อาจจะพูดว่ายังไงดี พาดูวิวแล้วกัน แต่ว่ายังไม่เห็นมีคอมเมนต์ เราต้องดูคอมเมนต์ตรงไหนก็ไม่รู้อะเราต้องกดตรงไหน เดี๋ยวต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติม เราต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ ก็คือไม่รู้มีใครเม้นอะไรหรือเปล่ายังไงนะคะ ตอนนี้ก็ดูแค่ยอดท่านผู้ชมนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับ 7 ท่านที่เข้ามาดูไลฟ์สดในวันนี้นะคะ เป็นการไลฟ์สดครั้งแรก เป็นการฝึกไลฟ์สดครั้งแรกนะคะ อุตส่าห์เข้ามาให้กำลังใจ แค่นี้ก็มีกำลังใจนะคะ ก็อาจต่อไปก็อาจจะมีฝึกบ้างบ่อยๆนะคะ อาจจะมีฝึกไลฟ์สดบ้างบ่อยๆ ตอนนี้เป็นครั้งแรกก็อาจจะประหม่านิดนึง อาจจะทำอะไรไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาทั้งหมด 14 ท่านแล้วนะคะ 14 คนแล้ว เป็นกำลังใจมากๆเลย มีกำลังใจมากๆเลยนะคะ ตรงนี้วิวสวยไหมคะ ข้างหน้าเราเป็นบัวนะคะ บัวแดง ดงบัวแดง แต่เรายืนอยู่ตรงนี้แล้วมันมองไม่เห็นอะเราต้องไปฝั่งนู้นเราถึงจะเห็นบัวแดงนะคะ สวย ขอไลฟ์สดสัก 30 นาทีนะคะ ขออยู่สัก 30 นาทีการฝึกครั้งแรกนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ ถ้ายังไงก็ช่วยแนะนำมาด้วยนะคะ ถ้าใครมีประสบการณ์การไลฟ์สด ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงเราหรือเปล่านะ ก็เหลือ 3 ท่าน เอาตอนนี้ 9 ท่านแล้ว ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูการไลฟ์สดครั้งแรกนะคะ เป็นการฝึกไลฟ์สดครั้งแรกนะคะ อาจจะแปลกๆสักหน่อยนะคะ ท่านสำหรับที่เข้ามาดูนะคะ เพราะว่าก็ไม่รู้วิธีไลฟ์สดเหมือนกัน <laughs> ก็มีเข้ามาบ้างดูบ้างเป็นกำลังใจ ก็พาทุกคนมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ที่ลำน้ำปาวนะคะ มุมนี้นะคะ ตรงนี้เป็นสะพานนะคะ ตรงจุดที่เป็นสะพานข้ามลำน้ำปาวตรงนี้นะคะ สะพานข้ามลำน้ำปาวอยู่ตรงนี้นะนี่อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็พาทุกคนมายืนดูพระอาทิตย์ขึ้น อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าใครจะอยู่เป็นกำลังใจเราไปจนถึงนาทีสุดท้าย <laughs> ตอนนี้เหลือ 1 ท่านแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะที่ก็ยังอยู่เป็นเพื่อนนะ <laughs> ขอบคุณนะคะ เข้ามาอีกแล้ว 5 คน ขอบคุณนะคะสำหรับการเข้ามาชม เห็นบัวแดงไหมคะ นู่นข้างหน้าเลย วันนี้ไลฟ์สดครั้งแรกนะคะ เป็นการฝึกไลฟ์สด พาทุกคนมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ทุกคน ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมมาดูเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณสำหรับ 6 ท่านที่ยังอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็เข้ามาใหม่นะคะ พาทุกคนมาดูพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ มาฝึกไลฟ์สดที่ลำน้ำปาวค่ะ เราดูคอมเมนต์ตรงไหนไม่รู้นะ เพราะว่าไม่มีคอมเมนต์ขึ้นนะคะ อันนี้ ขอไลฟ์สดแค่ 10 นาทีพอแล้วกันนะคะทุกคน ก็รบกวนเวลาทุกคนเข้ามาดู ขอบคุณมากๆ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ อันนี้ฝึกไลฟ์สดครั้งแรกนะคะ พาทุกคนมาดูวิว ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ว่าเขาไลฟ์กันยังไงนะ อันนี้ก็พอเป็นแนวทางนะคะ ก็ขอลงไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปฝึกก่อน ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาดู ขอบคุณสำหรับที่ยังอยู่เป็นเพื่อนคนสุดท้ายนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ